ทีมงานมือปราบชุดพิชิตตีใหญ่จากกองกำกับการสืบสวนสอบสวนนครบาลเหนือจับตายชาแดงหัวหน้าแก๊งโจรปล้นเพชรพร้อมลูกน้องสองศพ โดยอ้างโจรยิงสู้เลยต้องยิงทิ้งที่เกิดเหตุพบรถเก๋งและอุปกรณ์โจรกรรมสมบูรณ์แบบนับว่าเป็นทีมงานโจรกรรมมืออาชีพที่เคยเข้าไปโจรกรรมเครื่องเพชรจากวังแสงมุกดาและบ้านพักทูตซาอุดิอาระเบียได้เครื่องเพชรไปรายละกว่าล้านบาทในขณะที่กองกำกับการสืบสวนสอบสวนนครบาลใต้ก็ไม่น้อยหน้าวิสามัญฆาตกรรมโจรปล้นปั๊มแก๊สไปได้อีกสองศพ ตำนานคดีดัง สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สิงห์เหนือสองศพโจรปล้นเพชรเสือใต้สองศพโจรปล้นปั๊มจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เวลา สามนาฬิกาช่วงเช้ามืดวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า มีเสียงปืนดังขึ้นติดต่อกันหลายนัดที่บริเวณถนนเทศบาลรังสรรค์หมู่บ้านประชานิเวศแขวงลาดยาวเขตบางเขนกรุงเทพมหานคร เวลาต่อมาร้อยตำรวจตรีสนมอาสาสุขร้อยเวรสน.ประชาชื่นรับแจ้งเหตุมีคนถูกยิงตายสองศพจึงรายงานผู้บังคับบัญชาก่อนเดินทางไปยังที่เกิดเหตุพร้อมแจ้งเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงเข้าไปร่วมเก็บศพ เมื่อเจ้าหน้าที่จากสน.ประชาชื่นไปถึงที่เกิดเหตุก็พบว่าที่เกิดเหตุนั้นมีพันตำรวจเอกสมเกียรติพ่วงทรัพย์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลเหนือและทีมงานจากกองกำกับการสืบสวนสอบสวนนครบาลเหนือที่นำโดยพันตำรวจโทคงเดชชูศรีรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนนครบาลเหนือดาบตำรวจปรีชาเทือกแถวดาบตำรวจสมพงษ์ใจซื่อสิบตำรวจโทจิระคงรอดสิบตำรวจตรีเรืองเดชเพชรอุดกระจายกำลังกันตรวจสอบสภาพศพอยู่ก่อนแล้วโดยทีมงานจากกองกำกับการสืบสวนสอบสวนนครบาลเหนือชี้แจงตำรวจท้องที่ว่าศพทั้งสองเป็นคนร้ายแก๊งปล้นจี้ชิงทรัพย์พยายามยิงต่อสู้เจ้าหน้าที่ขณะเข้าจับกลุ่มเลยถูกลุมซันโวเสียชีวิต โดยศพแรกเจ้าหน้าที่ได้ข้อมูลครบถ้วนชื่อนายปรีชาถนอมถิ่นหรือที่รู้จักกันดีในนามชาแดงบ้านอยู่เขตปทุมวันกรุงเทพมหานครมีบาดแผลถูกยิงที่เหนือราวนมซ้ายและเหนือเอวร่วมสองนัดใกล้มือขวานายปรีชามีปืนพกสั้น เจ็ดจุดหกห้า ออโตเมติกวางอยู่มีปลอกกระสุนที่ยิงแล้วตกอยู่หนึ่งนัดในแมกกาซีนมีกระสุนเหลืออีกหนึ่งนัด โดยศพที่สองที่ตำรวจชุดจับตายชุดนี้ระบุว่าเป็นสมุนแก๊งชาแดงมีชื่อเรียกเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์เจ็ดชื่อนับตั้งแต่สมชายทีละน้อยสุรพงษ์สมศักดิ์สุเทพสุคนธาแต่ใช้นามสกุลเดียวกันคือแซ่หลีเป็นชายวัยสามสิบหกปีบ้านอยู่ย่านบางแวกซอยพานิชทนถนนจรัญสนิทวงศ์เขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครสภาพศพถูกยิงใต้ราวนมซ้ายหนึ่งนัดโดยในมือขวายังกำปืนลูกซองไทยประดิษฐ์มีปลอกกระสุนยิงแล้วหนึ่งนัดในกระเป๋ากางเกงมีกระสุนปืนลูกซองอีกสี่นัด ห่างจากสองศพนี้ไปไม่มากนักเจ้าหน้าที่พบรถเก๋งโตโยต้าโคโรนาสีขาวหมายเลขทะเบียนห้าจอจานสามสี่หกห้ากทมจอดอยู่ในลักษณะเสียหลักริมถนนประตูสองข้างเปิดอาโดยทีมงานจับตายได้ชี้ให้ดูอุปกรณ์งัดแงะอย่างสมบูรณ์แบบรวมทั้งยังมีเนื้อสดผสมยาเบื่อสุนัขอยู่ในขวดโหลไขควงสั้นยาวค้อนปอนขนาดใหญ่ขนาดย่อมใบเลื่อยยากันยุงเครื่องวัดกระแสไฟฟ้าหนังสติ๊กที่เข้าใจว่าน่าจะเอาไว้ยิงเนื้อสดผสมยาเบื่อให้สุนัขกินทั้งหมดนั้นบรรจุอยู่ในถุงปุ๋ยวางอยู่ที่เบาะหลังลักษณะพร้อมใช้งานทันที โดยรถคันดังกล่าวตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นรถเช่ากรรมสิทธิ์ของบริษัทสยามราชลิสซิ่งอยู่แขวงคลองเตยเขตพระโขนงโดยนายปรีชาหรือชาแดงเช่ามาใช้ในงานโจรกรรมโดยเฉพาะ จุดที่เจ้าหน้าที่วิสามัญฆาตกรรมนี้ปรากฏว่ายังเป็นบ้านของนายแพทย์บรรพตและแพทย์หญิงพยอมบุรณศิลปินซึ่งเจ้าหน้าที่กล่าวว่าสองคนร้ายอยู่ระหว่างเตรียมการบุกเข้าโจรกรรมและทีมงานได้ติดตามมาพบพอดีพยายามจะจับเป็นในเบื้องต้นแต่คนร้ายทั้งสองยิงต่อสู้เจ้าหน้าที่เลยยิงสวนเข้าไปเนื่องจากใช้ไฟสปอตไลท์ฉายส่องดูความเคลื่อนไหวอยู่แล้วจึงง่ายต่อการจับตาย นายปรีชาหรือนายชาแดงถูกระบุว่าเป็นหัวหน้าแก๊งโจรงัดแงะรายใหญ่ที่สุดของกรุงเทพมหานครมีสมุนในสังกัดทั้งสิ้นสิบสองคนบางคนถูกตำรวจยิงตายบางคนยังอยู่ที่เหลือร่วมทีมอีกสี่คนเคยมีคดีฆ่าข่มขืนที่พิษณุโลกและมีคดีรับจ้างยิงคนก่อนหันมาเปลี่ยนอาชีพเป็นโจรกรรมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยรายแรกที่ลงมือโจรกรรมเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นบ้านพักของเอกอัครราชทูตซาอุดิอาระเบียประจำประเทศไทยได้เครื่องเพชรและทรัพย์สินอื่นๆมูลค่ารวมกว่า สาม ล้านบาทก่อนที่รายที่สองจะเกิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้ทรัพย์สินไป สิบเก้า รายการเป็นเงิน หนึ่งล้านสองแสนบาทและรายที่สามเมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เหตุเกิดที่วังแสงมุกดาของพระองค์เจ้าหญิงสุทธิสิริโสภาซอยสุขุมวิท สี่สิบสาม ถนนสุขุมวิทแขวงคลองตันเขตพระโขนงได้ทรัพย์สินไปกว่า หนึ่งล้านบาทโดยนอกจากงานโจรกรรมสามรายใหญ่นี้แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับตายยังกล่าวอีกว่าแก๊งโจรแก๊งนี้ยังมีคดีโจรกรรมเล็กน้อยอีกหลายรายและนับว่าเป็นแก๊งโจรกรรมที่ใหญ่ที่สุดแก๊งหนึ่งในประเทศไทยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องใช้ความพยายามแกะรอยอย่างยากเย็นร่วมงานกันทั้งตำรวจจากกองบังคับการตำรวจนครบาลใต้และกองบังคับการตำรวจนครบาลเหนือได้สะกดรอยตามกระทั่งมาถึงหน้าบ้านเกิดเหตุก็พบคนร้ายจอดรถซุ่มดูลาดเลากำลังจะปีนเข้าโจรกรรมในบ้านตำรวจจึงเริ่มแผนจับเป็นแต่เนื่องจากคนร้ายยิงต่อสู้การจับตายเลยต้องมีขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การชันสูตรพลิกศพสองคนร้ายดำเนินไปต่อหน้านายตำรวจใหญ่หลายนายนับตั้งแต่พลตำรวจตรีมนัสครุฑชัยยันผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพันตำรวจเอกพงศักดิ์กนิษฐกุลผู้กำกับการตำรวจนครบาลสี่กระทั่งเสร็จเรียบร้อยจึงมอบให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงนำส่งสถาบันนิติเวชวิทยาเพื่อผ่าพิสูจน์ตามระเบียบ เวลาต่อมา สองนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย ยี่สิบเก้า พลตำรวจโทแสวงธีรสวัสดิ์ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลรับแจ้งรายงานเหตุตามลำดับชั้นขึ้นมาด้วยตนเองจึงเดินทางไปดูคดีวิสามัญฆาตกรรมที่บริเวณแขวงรองเมืองเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครที่พบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจยิงคนร้ายตายสองศพ โดยในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบศพแรกที่ยังไม่ทราบชื่อโดยมีรอยสักเสือเพ่นไขว้กลางอกที่กลางหลังสักมังกรคาบแก้วสวมชุดกากีสีคล้ายตำรวจในมือยังถือปืนเก้ามมหนึ่งกระบอกและมีระเบิดลูกเกี้ยงตกอยู่ที่มือซ้ายอีกหนึ่งลูกสภาพศพถูกยิงเข้าที่ลิ้นปี่ทะลุเอวขวาและท้ายทอยทะลุคิ้วขวานอนเสียชีวิตอยู่หน้าโรงเรียนศรีตบุตรบำรุงถนนจรัสเมืองแขวงรองเมืองเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร ส่วนถัดไปศพที่สองมีหลักฐานทราบชื่อคือนายวันชัยสืบพันโพอายุยี่สิบปีบ้านเดิมอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดสภาพถูกยิงเข้าที่คิ้วขวาโดยยังมีอาวุธปืนขนาดสิบเอ็ดมมกำอยู่ในมือสภาพนอนเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำร้างหลังเมรุวัดดวงแขห่างจากจุดแรกไม่มากนัก ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวว่าได้รับรายงานมาก่อนหน้านี้ว่าคนร้ายชุดดังกล่าวนี้ได้เข้าไปปล้นเงินที่ปั๊มแก๊สจรัสเมืองแก๊สเลขที่สี่สิบห้าถนนจรัสเมืองโดยใช้ระเบิดมือขู่คนเก็บเงินในปั๊มก่อนกระชากย่ามใส่เงินวิ่งหลบหนีแล้วมีเพื่อนคุมเชิงอยู่สองคนโดยระหว่างนั้นพันตำรวจโทกฤษดาพันคงชื่นสารวัตรแผนกหนึ่งกองกำกับการสืบสวนสอบสวนนครบาลใต้และพันตำรวจตรีประมวลศักดิ์ศรีสมบูรณ์สารวัตรแผนกห้ากองกำกับการสืบสวนสอบสวนนครบาลใต้และพวกผ่านมาประสบเหตุจึงแยกย้ายกันติดตามไล่ล่าคนร้ายพันตำรวจโทกฤษดาตามไปทันคนแรกคนร้ายหันมายิงต่อสู้พันตำรวจโทกฤษดาจึงส่งคนร้ายไปยมโลกส่วนคนร้ายรายที่สองนั้นพันตำรวจตรีประมวลศักดิ์วิ่งไล่ตามไปทันขณะกำลังปีนขึ้นไปบนกำแพงวัดดวงแขเมื่อเห็นพันตำรวจตรีประมวลศักดิ์ก็หันมาสาดกระสุนเข้าใส่พันตำรวจตรีประมวลศักดิ์จึงยิงสวนไปจนคนร้ายหล่นลงไปจมอยู่ในห้องน้ำร้างนั่นเอง
กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อ ทุกนาม ทุกดวงวิญญาณ เพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้ เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel